สวัสดีครับ ผมโปรออฟสอนกอล์ฟที่ขอนแก่นนะครับ หรือจะเรียกผมว่าโค้ชออฟก็ได้นะครับก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของขั้นตอนการสวิงกอล์ฟของฉันนะครับ หรือว่าเป็นระบบในการที่ผมสอนกอล์ฟตั้งแต่ session แรกจน session สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตการปรับปรุงข้อมูลนะครับ เป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ติดตามกันดูนะครับว่าในเวอร์ชันนี้จะมีอะไรกันบ้างครับ ในคลิปวิดีโอแรกนี้นะครับ ผมก็จะมาให้แนวคิดนะครับ วิธีการก่อนที่เราจะไปเคลื่อนไหวนะครับ ก็วิธีการง่ายๆนะครับ ส่วนแรกนะครับ เราก็จะจับ grip นะครับ พนมมือนะครับ ก็จับ grip ก็ในคลิปวิดีโอของเรื่องการจับ grip ก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปติดตามชมกันดูนะครับ หลังจากจับ grip เรียบร้อยแล้วนะครับ ยกไม้ขึ้นมาขนานพื้นนะครับ ก็ถ้าวัดแล้วก็อยู่ประมาณ ที่ เข็มขัดนะครับ เราก็หดมือลงมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ยื่นออกไปตรงๆ อย่างนี้นะครับ หดมาเสร็จแล้วก็ยื่นออกไปตรงๆ ให้ไม้ขนานพื้นก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมา วาดวงดูก่อนนะครับ ว่าวงในลักษณะที่เรายืนตรงๆ ที่ยังไม่มีการพับตัวในลักษณะของการตีกอล์ฟนั้น ความรู้สึกมันเป็นยังไงนะครับ เราวัดตวงตักสิ่งแรกก่อนนะครับ ก็คือเราจะหันไปทางซ้าย ขวา แล้วก็ซ้ายนะครับ สังเกตไหมครับว่าการหันในลักษณะนี้ถ้ามือเราไม่เคลื่อนไหวอะไรอะไรเลยนะครับ ที่ไม่มีการบิดอะไรก็แล้วแต่นะครับ หน้าไม้นั้นจะยัง กลับมาสู่แนวที่ตั้งฉากหรือว่า square ไปจนกระทั่งถึงตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นั้นก็จะเป็นการวัดความรู้สึกว่าเราจะเคลื่อนไหว ในลักษณะนี้ณช่วง phase แรกหรือว่าช่วง ตัวขนานตัวแรกนะครับ ถ้ามือเราไม่ action อะไรเลยนะครับ สังเกตไหมครับ หรือว่ามือเราไม่เคลื่อนเลยเลย หน้าไม้เราก็จะอยู่ปกติอย่างนี้เช่นเดิมนะครับ นี่เป็นสิ่งแรกที่ผมจะสื่อสารให้กับผู้มาเรียนว่า ความปกติ ความธรรมดา ความไม่จะต้องทำอะไรเลย นี่แหละคืออุปสรรคในการเล่นกอล์ฟอย่างหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ก่อนว่าพื้นฐานเบื้องต้นแล้วนี่ เราจะต้องการ movement ในลักษณะนี้นะครับพอต่อมานะครับ เรามาเคลื่อนตัวในลักษณะของการ set up แบบกอล์ฟนะครับผมขอเลื่อนลูกกอล์ฟออกไปก่อนนะครับ ต่อมานะครับ พอเรายืนเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็จะทำการ set up ลงไปที่พื้นนะครับ แล้วลองเคลื่อนตัวแบบเมื่อกี้ครับ ซ้าย ขวา แล้วก็ซ้าย อ่ะอีกทีนะครับ ซ้าย ขวา แล้วก็ซ้ายนะครับ ณวิธีการนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่มีความจำเป็นมากๆนะครับ ในการสอนของผมก็คือ ผมต้องการให้มีเสียงพื้น ไม้กระทบพื้นนะครับ เพราะไม้นั้นมีการออกแบบไว้อยู่แล้วว่ามีพื้นที่ในการที่จะกระดอนไม้นะครับ หรือว่า bounce นั่นเองนะครับงั้นแบบฝึกหัดนี้นะครับ ต่อจากแบบฝึกหัดที่แล้วนั้น ความจำเป็นอย่างหนึ่งคือจะต้องมีความรู้สึกของการ แตะพื้นลักษณะนี้นะครับ ซ้ายแตะขวาแล้วก็ไปทางซ้ายก็แตะนะครับ ให้มีเสียงพื้นที่ ชัดๆนะครับ พอเราสัมผัสพื้นได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเป็นขั้นตอนความสำคัญขั้นตอนหนึ่งในของผมเอง ผมเรียกว่า Marching Drill นะครับ เป็น กระบวนการหรือว่าวิธีการฝึกที่ มีความคลาสสิกนะครับ ผมว่ามีมาก่อนที่ผมจะเล่นกอล์ฟอีกหลายสิบปีนะครับ วิธีการนะครับก็คือ ให้เรานะครับ จับไม้ปกตินะครับ แล้วแกว่งไม้ไปด้านหน้านะครับ ยกส้นเท้าซ้ายเท้าขวานะครับ แล้วก็เหวี่ยงกลับมานะครับ พอเหวี่ยงกลับมาด้านนี้เราก็ ยกส้นเท้าซ้ายแล้วก็เหวี่ยงลงไปนะครับ ก็จะกลายเป็นซ้ายขวา ซ้ายนะครับ ซ้ายขวา ซ้าย บางคนอาจจะย่ำยกสูงอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ซ้ายขวา ซ้ายนะครับ ซ้ายขวา ซ้าย สังเกตไหมครับว่าสิ่งที่จำเป็นในการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้คืออะไร เสียงแฉลบพื้นหรือเสียง bounce พื้นนั่นเองนะครับ ให้เรานะครับเรียนรู้ การสัมผัสพื้นเพื่อที่จะได้ต่อสู้กับสัญชาตญาณของตัวเองนะครับ เพราะเรื่องกอล์ฟนั้นเราสู้กับเรื่องของการป้องกันตัวหรือว่า reflex นะครับ เมื่อมีสิ่งของวางอยู่บนพื้นแล้ว เราเอาไม้หรือว่าสิ่งอย่างใดอย่างหนึ่งไปทุบพื้นนั้น ร่างกายเราจะมีความรู้สึกว่าเป็นการป้องกันตัว มันเลยเกิดอาการ ชักข้อศอกหรือว่าดึงขึ้นมาเหมือนเราโดนไฟช็อต โดนไฟช็อตนะครับ มันก็จะทำให้เรานั้น ฝึกเรียนรู้แล้วก็ให้ร่างกายรับรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่นั้น มัน ไม่อยากให้ reflex มันเกิดขึ้นนะครับ นี่จะเป็นแนวคิดแนวหนึ่งนะครับ อีกต่อมานะครับ ในส่วนต่อมาแล้ว พอเรานะครับ marching ได้ดีแล้ว งั้นเรามาเข้าสู่กระบวนการการฝึก drill ต่อมานะครับ ก็คือการ marching ในลักษณะที่เรา ยกเท้านะครับ ขอเริ่มไปเหมือนเดิมครับ ไปแหว่งไปด้านหน้าแหว่งกลับมาปุ๊บแล้วก็นับเป็นซ้ายขวาซ้ายนะครับ ซ้ายขวา ซ้าย พอพร้อมแล้วนะครับ พอพร้อมแล้ว เราก็จะก้าวซ้ายออกไป แล้วก็ปล่อยไม้ลงไป ในจังหวะแบบเดิมนะครับ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรครับ เรื่องของแรงเหวี่ยงที่เกิดโดย เรานี่แหละ เราเป็นคนสร้างแรงเกิดขึ้น แล้วแรงแกว่งไปแกว่งมานั้น มันก็จะได้สัมผัสธรรมชาตินะครับ หรือว่าแรงดึงดูดนั่นเองนะครับ การแกว่งไปแกว่งมาก็จะมีแนวเหวี่ยงหรือโมเมนตัมที่เราได้ศึกษา ไม้ที่แตะสัมผัสพื้นนะครับ เป็นไปโดยธรรมชาติ ฉะนั้นเราจะใช้จังหวะแบบเดิมนี่แหละ ในการก้าวแล้วก็ตี ลูกต่อนะครับอลองดูนะครับ ซ้ายขวา ซ้าย ซ้ายขวา ซ้าย พร้อมแล้วนะครับ ซ้ายขวา ซ้าย อ่าโอเคนะครับ ต่อเลย ไป ซ้ายขวา ซ้ายทีนี้ผมจะทำต่อเนื่องเลยนะครับ ซ้ายขวา ซ้าย ไปเลยครับ อ่า เสร็จแล้ว ให้ทำท่าจบ อย่างเหมือนที่เราทำตอนแรกที่เป็น drill ขวาแล้วก็ซ้ายนะครับ พอเราเหวี่ยงเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะมาจบที่เดียวกันนะครับ ในแบบฝึกแบบแรกนะครับ ใน อี พี แรกนี้นั้น ก็จะทำให้เราเรียนรู้เรื่องของธรรมชาติ การเด้งพื้น การแฉลบพื้น การเบลพื้น สู้กับ reflex ของตัวเอง ความเกร็งในการเคลื่อนไหว ถ้าเราชำนาญขึ้น เราจะเกร็งน้อยลง ฉะนั้นการแกว่งไป แกว่งมา แกว่งไป แกว่งมา เราก็จะได้ทุกอย่างที่เป็นต้นทางในการเล่นกอล์ฟที่ดีนะครับ คือเราจะลดอาการเกร็ง ลดความตื่นตระหนก ลดอาการต่างๆ นานา ทำสิ่งนี้สิ่งเดียวนะครับ มันสามารถเป็นต้นทางที่จะแก้อาการต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเกือบทุกอย่างแบบเบ็ดเสร็จไปเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอ marching แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะทำยังไง เรามาลองดูครับ เราเตรียมลูกกอล์ฟมาไว้ตำแหน่งที่เราอยากจะตีนะครับ วันนี้ผมใช้เหล็กเก้านะครับ ตำแหน่งวางลูกกอล์ฟก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ในการสอนกอล์ฟของผม ผมจะเลือกใช้เหล็กเก้าเป็นตัวเริ่มต้น เพราะว่าตำแหน่งลูกกอล์ฟนั้นเป็นตำแหน่งที่ง่ายที่สุดที่ผู้เริ่มเรียนใหม่จะจำง่ายที่สุดว่าเหล็กเก้านั้นอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนการวางลูกกอล์ฟหรือว่าการวางไม้กอล์ฟนั้น ผมจะมีคลิปวิดีโอนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งคลิปวิดีโอตัวนั้นไปให้ดูนะครับ แล้วต่อมานะครับ พอเราจะสวิงจริงเราจะทำอย่างไรนะครับ เราก็จะโหลดไม้เข้าไปที่ลูกกอล์ฟนะครับ เราก็ซ้ายขวาซ้ายเช่นเดียวกัน แต่ เราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้อง ยกเท้ามากๆขนาดนี้นะครับ แล้วเราก็จำลองนะครับ จำลองการเคลื่อนไหวเมื่อกี้นะครับ ซ้ายขวาซ้าย ยกแค่ส้นเท้านะครับ ซ้ายขวาซ้ายนะครับ ซ้ายขวาซ้าย จับความรู้สึกจากคราวที่แล้วนะครับ ที่เป็น Marching Drill มาสู่การสวิงในลักษณะนี้นะครับ ซ้ายขวาซ้าย พร้อมแล้วก็ซ้ายขวา ซ้าย ซ้ายขวา ซ้าย ซ้ายขวา ซ้าย การตีก็อาจจะมีเลยมาบ้างนะครับ แต่ก็พยายามให้รู้สึกอยู่ที่ตรงนี้ไว้ก่อน บางทีอาจจะขึ้นมานี้บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ในส่วนของ back swing การ impact การกระดอนของหน้าไม้ แล้วก็ความรู้สึกที่เป็นธรรมดาธรรมชาติของการเล่นกอล์ฟนั้น ก็เรียนรู้ง่ายๆจาก episode แรก episode นี้นะครับ ซึ่งเป็น episode ที่อัปเดต ขึ้นมาเรื่อยๆนะความรู้สึกที่เราต้องการอยากจะให้ การเล่นกอล์ฟนั้นสัมผัสได้แล้วก็เล่นได้ตลอดชีวิตโดยสิ่งสำคัญก็คือเราต้องศึกษาธรรมชาติ ศึกษาแรงเหวี่ยงนะครับ ศึกษาแรงของตัวเองในการเคลื่อนไหว ศึกษาความเกร็งของร่างกาย ความเกร็งของร่างกายมีหลายแบบนะครับ มีการเกร็งทั้งกล้ามเนื้อและก็เกร็งทางด้านจิตใจนะครับ ฉะนั้นการฝึกไปทุกๆอย่างใน อี พี แรกนี้ ก็เป็นการฝึกเบ็ดเสร็จ เริ่มต้นที่ดี เข้าใจโลก เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจอุปกรณ์ที่เขาดีไซน์มาให้เราแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะสวิงกอล์ฟได้เป็นอย่างดีนะครับ จัดการความเกร็ง จัดการ reflex ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าจำไม่ได้ การหันซ้าย ขวา แล้วก็กลับมาซ้ายนี้ ก็จะเป็นการวัดและก็ตวงตักของการเคลื่อนไหวที่เป็น marching นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะวัดตวงตักหรือ calibration ความรู้สึกของตัวเองให้เข้าไปสู่ความจริงได้ดีมากขึ้นครับ ใน อี พี นี้นะครับ ขั้นตอนการสวิงกอล์ฟของฉันนะครับ เรื่อง Marching Drill ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้นักกอล์ฟนำไปปรับใช้นะครับ จริงๆดูตาม อี พี นี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเรียนกอล์ฟก็ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กอล์ฟไม่ได้มีแต่สวิงนะครับ กอล์ฟต้องเข้าใจตัวเอง และก็เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจอุปกรณ์ที่เขาดีไซน์มานะครับ เจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับผม